ก็โอเคนะคะหมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ปีนี้ดูเหมือนจะแบบ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีได้ได้เหมือนเคาะสนิมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานนี้รับไว้กี่เรื่องไงว่าฮะสำหรับการแสดง
ก็ตอนนี้ก็สองเรื่องค่ะค่ะ
จะแบ่งเวลาดูแลครอบครัวยังไงบ้างคะแบบต้องกลับมาทำงานแล้ว
อะไรนะคะ ก็วันที่เราเราก็จะแบบให้คิวเฉพาะวันที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ลูกน่าจะเข้าใจ ลูกโอเคใช่ไหมคะคุณแม่แบบว่าต้องมาทำงานแล้ว
อะไรนะคะ เรา เราจะแบ่งเวลากันอยู่แล้วก็คือวันที่ถ้าลูกไม่อยู่เราถึงจะรับงานอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกับ
จะต้องใช้คิวลูกเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าเคาะสนิมนี่ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มหรืออะไรยังไงบ้างครับพี่ต่าย
ก็เหมือนจะต้องซ้อมเยอะๆมากกว่าไหมเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอาจจะความจำดี <laughs> ตอนนี้อาจจะต้องแบบเออทบทวนมีการแบบต่อบทอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาฟังกูเหรอ
อ่าไปฝั่งโน้นค่ะ
เอา ถามปัญหาเรื่องคดีที่ผ่านมามันจบยังครับหรือว่ามันได้ ตัวหรือยัง
อะไรนะคะ
กับเรื่องเรื่องเรื่องลูกเรื่องลูก
จริงๆมันก็ มันก็เหมือนเดิมมาตั้งตั้งนานแล้วอะค่ะเหมือนถึงว่าตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยก็ยัง เหมือนเหมือนเดิมมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าสิทธิ์กันคนละครึ่งอยู่แล้วตั้งแต่แรก
แล้ววันนี้มันสบายใจขึ้นมากหรือยัง
มันก็ถ้าเวลามันก็ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
มันลงตัวแล้วใช่ไหมตอนนี้เรื่องของการเลี้ยงดูการแบ่งเวลาเลี้ยงดูกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงมันก็คือถ้าถ้ามีปัญหามันก็แก้ไปทีละ step อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ต้องมีการในเรื่องของกฎหมายอีกไหมคะที่จะต้องดำเนินต่อไป
ก็ไม่ไม่มีนะจริงๆเหมือนตั้งแต่แรกมันก็เหมือนกับว่า มีเหมือนเป็นกรอบไว้อะแต่จริงๆคือทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบมันก็คือ สิทธิ์กันคนละครึ่งตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยก็เหมือนเดิม
ในสิทธิ์ของเราเหมือนกัน
ใช่สิทธิ์คนละครึ่งเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือเหมือนอยู่ด้วยความเข้าใจทางคุณทางคุณพ่อเขาเองแล้วก็ทางฝ่ายเราอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ต่ายก็เรื่องลูกก็คือแบ่งกันดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
ได้มีโอกาสเจอน้องบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากที่ผ่าน
เนี่ยไม่เข้าใจประโยคนี้มากๆเลย <laughs> เขาแบบว่าเหมือนแบบเจอใครจะต้องโดนถามอย่างเงี้ยก็คือเราก็เจอน้องเท่าเดิมแบบเหมือนกับว่าคนแบบแบ่งกันดูคนละครึ่งอะ
เผื่อได้วันเพิ่มขึ้นไง
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเราก็แบ่งกันแบ่งกันดูแบ่งหน้าที่กันคนละครึ่งอะไรเงี้ยแต่คือคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเหมือนเราแบบไม่ได้เจอหรือยังไงแต่คือเราเจอเจอมันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต่ายต่ายเดี๋ยวต่ายก็อยู่กับลูกตลอดเวลา
ใช่แต่คือแบบจะชอบโดนถามแบบเนี้ยเพราะว่าอาจจะแบบอาจจะตอนที่แบบข่าวอะไรมันแบบบิดเบือนหรืออะไรที่มันทำให้เข้าใจผิดในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกแบบ แล้วแบบใน ไอ จี เราก็มีลูกลงกับลูกตลอดเวลาก็เลยงง
แสดงว่าลูกส่วนใหญ่อยู่กับเรา
ใช่ก็จริงจริงๆก็ส่วนใหญ่นะคะหมายถึงแบบอย่างปิดเทอมลูกก็จะอยู่กับเราวันธรรมดา อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับเรา
น้องน้องเป็นไงบ้างช่วงนี้ต่าย
ค่ะ
น้องเป็นอย่างไรบ้าง
ก็พัฒนาการตามอายุนะคะ ประมาณนั้นแบบบางทีก็อาจจะดู รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ กว่าอายุนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แบบเหมือนกับว่าบางที พ่อแม่เนอะก็จะแบบเฮ้ยทำไมลูกพูดประโยคนี้ออกมาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาปรับตัวได้ใช่ไหมกับการไปไปมามาหรือ
ก็เราก็คุยด้วยความเข้าใจอะค่ะเหมือนกับว่าถ้ามีอะไรที่เขารู้สึกแบบ ติดใจกังวลใจเราก็จะแบบพูดใช้วิธีการคุยด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มโตแล้วเขามีคำถามอะไรที่เราแบบเซอร์ไพรส์ไหมพี่หนา
หรือหรือต่ายกลัวไหมว่าเขาโตเริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตดูข่าวเงี้ยเห็นข่าวพ่อแม่เงี้ยจะเริ่มรู้ไหมต่ายกลัวตรงนี้ไหม
อืม โอ้ยอันนั้นอีกนานอ่ะเดี๋ยวค่อยคิด
เราเราเราต้องสร้างภูมิให้เขาก่อนไม่ต่าง
แบบ ใช่คือใช่ใช่เหมือนกับว่าถึงเราไม่ได้อยู่ตรงนี้หรืออะไรนะคะเราก็จะเป็นคนที่แบบ เหมือนรู้สึกว่าอยากให้เขาโตมากับความแบบไม่ใช่ไข่ในหินอะเออแบบให้ให้มีให้มีภูมิให้มีอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคือโลกเดี๋ยวนี้มันก็โหดร้ายอะเออก็ต้องต้องแข็งแรงนิดนึง
เรื่องแบบนี้เราก็ไม่ได้ปิดลูกเนาะพี่ต่าย
ไม่ไม่ไม่คุยเราจะมีอะไรเราเป็นคนพูดพูดตรงอยู่แล้วกับทุกคนอะไรเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นกับคนในครอบครัวนี่ยิ่งแบบ ตรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็คือจะพูดหมด
ทุกวันนี้คือต่ายโอเคแล้ว happy
จริงๆก็ happy ตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่
ตั้งแต่ไหน
อาคิดเอง
คือกับเรานี่คือแบบพร้อมจะมีใครใหม่ไหมมีใครเข้ามาไหม
<laughs> มันก็แบบเหมือนจริงๆก็คือแบบตอบไปตั้ง ตลอดว่าเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรแต่ว่าคือมันจะถ้ามันจะใช่หรือมันจะเจอมันก็จะเจอเองแบบนี้มากกว่
มันมีสาวหล่อ
เอ
า
อล่าสุดสาวหล่อเข้า
ที่ลงเอออันนั้น
เออที่
วิน
ก็คือ
ลงอ่ะยังไง
เข้าวินไป
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คือลงว่าเป็นเพื่อนแต่ไปพาดหัวว่าแบบเป็นคนคุยอันนี้งง
อ่า
เออเออเออมันเป็นมายังไงอะไรยังไง
เอออันนี้งงเพราะว่าคือสนิทกันตั้งแต่แบบ มัธยมอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือลงว่าเอ้ยเออเนี่ยคนชอบถ่ายรูปแกไปว่าเป็นกิ๊กฉันนะอะไรอย่างงี้สรุปคือโดนพาดหัวว่าแบบ เป็นคนคุย
อ่า
แต่อันนี้ก็คือชี้แจง
อะไรก็งง
เป็นแค่เพื่อน
ว่าคนนี้เป็นใคร
มาก
เท่านั้น
เป็นเพื่อนเท่านั้นใช่ไหมคนนี้
อะไรนะคะ เป็นรุ่นเป็นเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เคยทำงานด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะสนิทกัน
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนที่คุยอยู่คบอยู่
คนไหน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 
ไม่มี
มันส่งผลกระทบไหมเพราะคนเข้าใจผิดว่าแบบ
ไม่มีไม่มี
เออ
เราไปไปคบกับสาวหล่อหรืออะไร
เออหาว่าเออคนทอง
ส่งผลกระทบมาก
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
<laughs> ว่าเหมือนกับก็จะมีแบบ target นี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นอะ
นะ จริงเหรอ มีเยอะไหมพี่ต่ายที่เข้ามา direct มา
ไม่ไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กไม่มีใคร direct
อ่าอุ้ยมาตรงๆ
แล้วเราแล้วเรา
ไม่มีใคร direct ไม่มีใคร
เลยเหรอ่ะ
open มาเรา
direct
open มา เรา open
ไม่ไม่ open
โอเคโอเค
ไม่ open
ณณเวลานี้หรือเปล่าพี่ต่ายยังไม่ open ยังไม่ open ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราถ้าเราเจอคนที่ใช่มันมันก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า type เนี้ยไม่ open เออ
แต่นะวันนี้เรื่องถ้าถามเรื่องเราเราใจเรายังไงบ้างพร้อมเปิดไหมกับ
อะไรนะคะ
แล้วอ่ะ
ก็ตอบที่ตอบไปเมื่อกี้ค่ะว่ามันไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดแต่ถ้ามันใช่มันก็เจอแล้วมันจะรู้รู้เองว่าเออคนนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะไม่ได้หาหรือไม่ได้รอหรือไม่ได้แบบ ให้ใครมาแนะนำอะไรแต่ถ้ามันใช่มันก็ใช่เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ใช่อ่ะถึงต่อให้เขาแบบดีมากจะ take care เราจะแบบว่าเอ้ยเปย์เราขนาดไหนคือมันไม่ใช่อ่ะมันก็คือไม่ไม่ใช่อ่ะ